ไม่มีตังค์เลยนะ ไม่มีจริงๆเลย แล้วหลวงปู่ก็บอกว่าไปหาพ่อขุนช้างแล้วกลับไปแล้วก็ค้าขายดี แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้น
เหมือนกับมาครั้งแรกก็ได้รับเลย
ได้รับเลย
ได้โชคลาภเลย
ได้โชคลาภเลย
ขายที่ได้ ขายบ้านได้ก็สำเร็จก็เลยมาแก้
ถามว่ารู้ได้ไงว่าพ่อขุนช้างเกิดวันไหน ยึดเอาวันที่เราบวงสรวงเบิกเนตรเป็นครั้งแรก ก็คือวันที่ สิบหก กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ว่า เจ็ด ปีเนี้ยก็เลยยึดวันที่ สิบหก กันยาเนี่ยเป็นวันเกิดพ่อขุนช้าง ตำนานพ่อขุนช้างก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาตมาจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าเลไลคณะสงฆ์ให้ย้ายมาเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดที่นี่ก็มาอยู่ได้อาทิตย์กว่าๆพ่อขุนช้างก็มาเข้านิมิตบอกว่าชื่อช้างมาขออยู่ด้วยจะมาช่วยให้วัดเจริญให้วัดมีชื่อเสียง แล้วพอนั้นอาตมาก็ไปปั้นเข้ามา ก็มาทำการบวงสรวงเบิกเนตรตั้งแต่วันที่บวงสรวงเบิกเนตรพ่อขุนช้างเรื่อยมาก็มีญาติโยมเข้ามาผิดหูผิดตาเลยมากันมากมาย นับตั้งแต่บัดนั้นยันบัดเนี้ยวัดไผ่แขกก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป
ความเชื่อความศรัทธาเริ่มต้นได้ยังไง
หนูว่าเป็นคนเชื่อสายมูอยู่แล้ว หนูขอเรื่องชีวิตดีขึ้น ให้มีหน้าที่การงานที่ดี แล้วก็มีบ้านนะปัจจุบันก็มีแล้ว
โอ้เหรอ
ใช่ค่ะ มีกินมีใช้ มีเงินทองไม่ได้ขาดมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยไปกระซิบพ่อขุนช้างยัง
กระซิบแล้วค่ะ โชคลาภก็เข้ามาค่ะ ก็เลยกลับมา
กลับ
ข้าวสารห้าถุง
เหมือนกับมาครั้งแรกก็ได้รับเลย
ได้รับเลย
ได้โชคลาภเลย
ได้โชคลาภเลย
ก็พอดีมาขอให้ขายที่ได้ ขายบ้านได้ก็สำเร็จก็เลยมาแก้ คือประกาศไว้นานแล้ว แต่พอมาที่เนี่ยก็ประมาณ สาม เดือน
สิ่งที่ทำให้เราได้รับพรที่ดีและกลับมากับตัวเราเราคิดว่าเพราะอะไรฮะ
อาจจะเป็นลูกหลานท่านก็ได้ เพราะว่าพี่สาวก็มาแต่ว่ายังขายยังไม่ได้เหมือนกันใช่ค่ะ
แต่ตัวเองได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ถามว่ารู้ได้ไงว่าพ่อขุนช้างเกิดวันไหน ยึดเอาวันที่เราบวงสรวงเบิกเนตรเป็นครั้งแรก ก็คือวันที่ สิบหก กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ว่า เจ็ด ปีเนี้ยก็เลยยึดวันที่ สิบหก กันยาเนี่ยเป็นวันเกิดพ่อขุนช้าง วันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้ามาเราก็ทำพิธีบวงสรวงเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบูชาเลิกข้อเลิกอันเป็นมงคลจากเทวดาฟ้าดินตามความเชื่อ ช่วงบ่ายเราก็มีพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลงานกฐิน เป็นเลี่ยนหลวงพ่อเสด็จประทานพร แล้วก็เป็นเลี่ยนพ่อขุนช้างทำพิธีเป้ายันดวงดีณมหาเศรษฐีหัวใจพ่อขุนช้างต่อเป็นปีที่สาม
ตอนนั้นคือชีวิตแย่มากๆเลย ไม่มีตังค์เลยนะ ไม่มีจริงๆเลย มาหาหลวงปู่ ก็มาให้หลวงปู่เจอมือต่อเส้นวาสนา แล้วหลวงปู่ก็บอกว่าไปหาพ่อขุนช้าง ไปบอกพ่อขุนช้างแล้วกลับไปแล้วก็ค้าขายดี แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆหลวงปู่เมตตา
หนูเลื่อมใสศรัทธาหลวงพ่อขุนช้าง แล้วก็เลื่อมใสหลวงปู่ดุสิตเพราะท่านปฏิบัติดี มีความเมตตาแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับคนที่ไม่มีอย่างข้าวสารเนี่ยที่ได้ไปหลวงปู่ก็เอาไปแจกจ่ายกับบุคคลยากไร้เราก็ได้บุญหลายต่อเรามาถวายหลวงปู่แล้วหลวงปู่ก็เอาไปให้คนยากไร้ต่ออีก
เพราะขุนช้างมีชื่อทำให้วัดมีชื่อขึ้นมาญาติโยมนำข้าวสารมั่งน้ำมั่งมาถวาย เราก็เลยเอาไปช่วยเหลือ ผู้ประสบอุทกภัยอัคคีภัยอะไรต่างๆ ก็เอาไปทำคุณประโยชน์ได้ก็ไปทำชีวิตคนเรามันมีค่าเราก็ต้องไปช่วยเขาก่อนเขาเดือดร้อนเราก็ต้องไปช่วยเขา
อธิบายความเชื่อตัวเองยังไง
มันก็แล้วแต่ความรู้สึกของคนเนาะว่าเออตรงไหนถูกกับเราตรงไหนไม่ถูกกับเราหรือ
คิดว่าไผ่แขกโอเคไหม
ไผ่แขกโอเค
เจอแล้วยัง
เจอแล้ว
อธิบายในเชิงความเชื่อได้ยังไงดีฮะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ น่าจะมีผลนะครับ ที่ ทำให้เราได้สมหวังตามปรารถนาครับ
มันอยู่ที่ตัวละบุคคลนะคะก็แล้วแต่ว่าจะเชื่อหรือว่าจะศรัทธา
เรามาคือเรามูเราเราได้อะเราเชื่อ ใครจะเชื่อไม่เชื่อแต่เราเชื่อ
หนูเป็นสายมูมาก หนูเชื่อว่ามีอยู่จริงอะค่ะ อันนี้มันคือความเชื่อส่วนบุคคล
โยมทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวโยม ถ้าโยมมาด้วยความตั้งใจมาด้วยความศรัทธา เชื่อมั่นกับศรัทธาทุกอย่างมันจะดี ขออนุโมทนาญาติโยมท่านใดจะมาก็ขอเชิญเจริญพร ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรก็ให้พรอยู่ตลอดเวลาพูดคำเดียวว่าไปรวยซะ